ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและตั้นไม่เช่นเคยโอ้เย่นะครับเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองฮะเย่นะครับวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับก็ชื่อเซิร์ฟมีชื่อว่านะครับเกรียนCity นั่นเองนะเป็นเซิร์ฟแนว roleplay comedy อ่าสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะมี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟเดี๋ยวพี่ไปพูดกันในเซิร์ฟแล้วกันนะว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปทัวร์กันด้วยนะครับโอเคสุดการเข้าเซิร์ฟนะครับก็ให้ทำการกด เอฟ แปด นะครับแล้วก็ตามด้วย Connect ไอ พี แบบนี้นั่นเองแล้วก็หลังจากนี้นะครับเราก็ทำการกด Enter ปั๊บนี่แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าไปในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะนี่เลยนะครับเมื่อคุณผู้ชมเข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงในตึก Job Center นะฮะโอเคเมื่อเข้ามาครั้งแรกแล้วนะครับก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมนาฬิกาแหวนรองเท้านะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีข้อความนะครับบนหัวให้ทำการกดตัว G นะครับเพื่อทำการเดิน อ่ะแค่นี้เราก็สามารถเดินได้แล้วนะครับเป็นระบบการตก map นั่นเองนะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับอ่ะเราก็เดินออกไปข้างนอกกันนะครับนี่มีปัญหาติดต่อได้ที่ Discord นะฮะ Discord นะครับเกรียนCity นั่นเองนะครับนี่เลย โอเคสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะฮะก็เป็นแนว comedy ทั่วไปนะสวมบทบาทนะครับก็ตามที่บอกไปเลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคก็ย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะโอเคส่วนปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยกด เอฟ หนึ่ง อ่าก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวพี่ขอทำการตั้งค่าภาษาไทยแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์ก่อนนะครับนี่ทวิตเตอร์ก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับนี่ โอเคแล้วก็ต่อมากด เอฟ สอง นะครับนี่ก็จะเป็นกระเป๋านะฮะ ยู ไอ กระเป๋าก็ดูสบายตามากเลยนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับท่าทางอ่ะต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรอ่ะอ๋อเป็นท่านะครับต่างๆนะก็ลองเล่นกันดูนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นแนวแบบ dance นะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลย โอเคแล้วก็ต่อมากด เอฟ ห้า นะครับก็จะเป็นอุ้มอ่ะขี่หลังแล้วก็แบกนะครับมีด้วยกันประมาณสามอย่าง ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ เจ็ด นะครับ เอฟ เจ็ด ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับ เอฟ เก้า ก็ไม่มีอะไร เอฟ สิบ เอฟ สิบ ก็จะเป็น Economy อ่าของราคาขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรขายได้แบบว่าเงินดีใช่ไหมก็น่าจะเป็นเอ่อคริสตัลใช่ไหมนี่เลยคริสตัลนะครับหนึ่งอันก็ขายได้ประมาณเอ่อสองร้อยสามสิบหกบาทขึ้นไปนะครับก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ต่อมากด delete นี่อันนี้ก็คือ scoreboard ของอ่าในเซิร์ฟนะครับ โอเคก็จะมี ไอ ดี นะครับเบอร์โทรศัพท์มีชื่อ job นะครับแล้วก็มี ping อ่าแล้วก็ player นะฮะที่คนออนไลน์ทั้งหมดกี่คนนะครับตอนนี้ก็มีคนในเซิร์ฟอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง คนนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็หน่วยงานนะครับ on ประมาณหกคนอ่ามีหมอนะครับสามคนนะครับก็ตามนี้เลยนะ โอเคแล้วก็ปุ่ม M นะครับก็เป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้า อ่าตามนี้เลยนะครับโอเคใส่ไว้เหมือนเดิม โอเคแล้วก็มีการรับของรายวันด้วยนะครับให้ทำการกดเอ่ออันนี้นะครับนี่เท่ากับนะฮะโอเควันแรกที่เราเข้ามานะครับเราก็ทำการกดรับเลย ได้เป็นเอ่อกาชามานะครับกาชาแฟชั่นนะฮะ โอเคแล้วก็ของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับก็จะมีบัตรประชาชนอ่าแล้วก็เงินนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ สองพันห้าร้อย ในตัวแล้วก็ในตู้ เอ ที เอ็ม อีกประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็มีบัตร เอ เอฟ เค นะครับกาชา New Player นะครับจำนวนสี่สิบกล่องอ่าแจกมาให้นะครับแล้วก็เป็นกาชาอ่าอะไรวะกาชาบูชาสองกล่องนะครับแล้วก็กาชารถนะครับมาให้หนึ่งอันนี่ส่วนอันนี้นะครับกาชาแฟชั่นนะครับที่เรากดรับมานะครับไม่เกี่ยวนะอันนี้ก็จะเป็นกุญแจตู้เซฟอ่ะบะหมี่พร้อมกินนะครับแล้วก็บัตร reskin ปิ่นโตแล้วก็อ่าแล็ปท็อปอ่าจูนรถนี่ก็เอาง่ายก็คือกล่องจูนรถนั่นแหละนะครับแล้วก็โทรศัพท์อ่ะตามนี้เลย โอเคครับมาเราทำการเปิดกาชากันดีกว่านะครับกาชาที่เราได้มานะครับก็เดี๋ยวทำการเปิดกาชารถเริ่มต้นกันก่อนดีกว่านะครับนี่ นี่เป็นไงนะครับเซิร์ฟนี้อย่างโหดนะแจก Ferrari เอฟ สี่สิบ นั่นเองนะฮะนี่เป็นไงเป็นรถ Ferrari รุ่นเก่านะครับถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะคันนี้นะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะครับเป็นกาชาอันนี้นะฮะ โอเคครับเราได้เป็นเหรียญดำนะฮะเหรียญดำนี่ก็น่าจะต้องเอ่อเอาไปแลกของในโต๊ะครับอะไรหรือเปล่านะก็เก็บเอาไว้ได้เหมือนกันนะครับโอเคก็ทำการเปิดต่อเลย โอเคครับได้เป็นเหรียญดำมาอีกแล้วนะฮะก็ประมาณนี้เลยกันนะสำหรับกาชา New Player นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็นกาชาแฟชั่นนะครับนี่ โอเคครับเราได้เป็นกระเป๋ามานะครับโอเคก็ทำการเปิดต่อเลย
ปัง
โอเคได้คล้ายๆแบบว่าเป็นหมวกนะครับที่คุมโอเคดิเดี๋ยวพี่ทำการใส่ให้ดูนะฮะนี่แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับเป็นไง นี่โคตรน่ารักเลยนะครับแต่ว่าเราใส่กระเป๋าไอ้ตรงนี้มาว่ะโอ้โหเสียดายเลยนะครับมันเลยมองไม่เห็นโอเคเดี๋ยวทำการเก็บอันนี้ไว้ก่อนใส่แค่หมวกอย่างเดียวก็พอนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเป็นกาชาบูชานะครับ โอเคครับเราได้เป็นถุงมือมานะเป็นถุงมือแฟชั่นนะครับ เนี่ยก็ทำการกดใช้นะครับเนี่ยมันก็จะอยู่ใส่ทางนี่ด้านนี้นะฮะเห็นไหมเออใส่มือเดียวแล้วมันแปลกๆไงไม่รู้โอเคเก็บไว้ก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะแล้วมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับมาเจ็ดคนนะครับรับกาชาเด็กใหม่ไปเลยนะคนละยี่สิบเก้าลูกนะครับบวกกาชางานขาวนะคนละสิบเก้าลูกด้วยนั่นเองนะครับแจกโหดโอ้โหเซิร์ฟนี้นะครับสำหรับมาเจ็ดคนขึ้นไปนะฮะ โอเคแล้วก็ทำการเปิดแผนที่ดูก่อนนะครับนี่อันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับนี่เป็นไงว้าวตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดนะครับเดี๋ยวพี่ขอสำรวจแถวๆนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซน เอ เอฟ เค นะครับก็สามารถมายิงกันได้นะแล้วก็มีโต๊ะป๊อกเด้งด้วยนะครับจำนวนสองโต๊ะด้วยกันนะฮะ ใครอยากเล่นก็มาเล่นกันนะครับ แล้วก็ส่วนระบบต่างๆนะภายในเซิร์ฟนะครับระบบ Warzone นะครับ Warzone เซิร์ฟนี้นะฮะก็จะอยู่ที่สนามบินนะครับก็สามารถไปซ้อมต่อยกันได้นะครับแล้วก็จะมีระบบอาบน้ำด้วยนะครับก็ตามนี้เลยนะฮะถ้าตัวเราเหม็นเราก็ไปอาบน้ำนะแค่นั้นเอง โอเคแล้วก็ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน อันนี้เป็น shop อ๋อเป็นร้านค้าอุปกรณ์ทำงานนะครับ โอเคก็มีของกินด้วยนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับพวกทาโก้ขนมปังน้ำเปล่านะฮะขนมถุง โอเคมีบุหรี่โทรศัพท์กล่องซ่อมนะครับเป๊ปซี่ก็มีนะฮะ กาแฟนะครับวอตกี้อะไรประมาณนี้นะไวน์นะครับเบ็ดตกปลานะครับ โอเคมียาวิ่งไวด้วยนะขายประมาณ ห้าพัน นะฮะแล้วก็กดใช้ขายยาอันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ในการขายยานะครับ แล้วก็ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะอ๋อเป็นที่ต้มบะหมี่นะครับนี่กด E เพื่อการต้มแต่ว่าเรามีอยู่แล้วนะฮะนี่แล้วก็สามารถกินได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เอ่อเป็นกด E เพื่อทำการเปิดโต๊ะคราฟ อันนี้เป็นเมนูในร้านนะฮะอ๋อเราสามารถคราฟได้เนาะโอเคพวกปูดองข้าวผัดไข่เฮ้ย ยู ไอ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะระบบโคตรเท่นะฮะ โอเคแล้วก็จุดเบิกรถอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ยแล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยวงวงอืมน่าจะเป็นแฟชั่นนะฮะ โอเคเราก็ทำการเบิกรถก่อนดีกว่านี่เป็นไงรถที่เราได้มาฟรีนะครับ โอเคเบิกมาเรียบร้อยนะฮะโอเคกดตัว K สตาร์ทรถใช่ไหม อ่าแล้วก็กด บี นะครับทำการคาดเข็มขัดเดี๋ยวพี่ขอทำการแต่งรถก่อนนะครับเนี่ยเพราะว่าพี่มีเมนูแอดมินอยู่นี่หว่าใช่ไหม อ๋อลืมไปลืมไปนะครับว่าเมนูนี้มันแต่งไม่ได้นะฮะโอเคไปสงสัยเราต้องไปแต่งที่ร้านอู่ช่างซะแล้วนะครับโอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเราก็เดี๋ยวไปดูที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีรถอะไรขายบ้างนี่โคตรเท่เสียงยังโหดคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยก็เดี๋ยวทำการล็อกรถก่อนแล้วก็ปลดล็อกนะครับปลดคาดเข็มขัดแล้วก็ลงจากรถแล้วก็ล็อกรถตามนะฮะเดี๋ยวมีคนมาขโมยได้นะฮะ โอเคแล้วก็จุดซื้อรถอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทางเข้าโอเคตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นไงระบบการซื้อรถนะครับโคตรเท่ นี่ตามนี้เลยนะครับมอไซค์ก็มีขายนะครับนี่รถแนวสปอร์ต เอส ยู วี นะครับออฟโรดก็มีนะฮะรถทำงานซูเปอร์คาร์ รถสปอร์ตนะครับเพียบบอกเลย โอเคก็ประมาณนี้กันนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจที่อื่นกันดีกว่า แล้วก็หน่วยงานในเซิร์ฟนะครับก็ตามที่บอกเลยนะฮะตอนนี้มีแค่ตำรวจกับหมอนะครับส่วนช่างนะครับเซิร์ฟนี้ไม่มีประชาชนสามารถแต่งรถได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็งานนะครับผิดกฎหมายภายในเซิร์ฟนี้นะครับมีเยอะมากๆเลยนะอย่างเช่นขโมยยางรถยนต์นะครับผู้เล่นด้วยกันก็ได้นะครับปล้นตู้เซฟร้านค้านะครับปล้นขนมร้านค้าขายยาพวกโคเคนกัญชานะครับแล้วก็ขโมยปูนขโมยสายไฟนะครับแล้วก็ปลูกกัญชาอ่ะแล้วก็ปล้นผู้เล่นด้วยกันก็ได้นะฮะ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับนี่เป็นไงตรงนี้คือโคตรเท่นะครับตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็พี่จะเรียกว่าตรงนี้เป็นสวนสาธารณะละกันนะด้านในนี่คืออะไรเห็นมีจุดต่างๆด้วยเพียบเลย ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะตรงนี้มีร้านค้าอยู่ด้วยนะครับอันนี้เป็นร้านเอ่อขายของนะครับสำหรับ เอ เอฟ เค นะครับก็เป็นพวกเบ็ดตกปลาอะไรประมาณนี้นะครับเอาไปยืนตกปลา เอ เอฟ เค นะครับแล้วก็ตรงนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน อันนี้เป็นร้านค้าทำงานนะครับเมล็ดมะม่วงนะครับ เมล็ดมะม่วงก็สามารถเอาไปปลูกได้นะฮะ ตรงนี้เขาก็กำลังตกปลากันอยู่เลยนะเห็นไหมนี่เขาก็ยืนอยู่เฉยๆนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับนี่เลยโรงพยาบาลเซิร์ฟนี้ก็ตกแต่งประมาณนี้นะครับตรงกลางก็คล้ายๆแบบว่าเป็นตู้ปลานะครับ โอเคส่วนในโรงพยาบาลนะครับนี่ก็เป็นโรงพยาบาลแบบนั้นเลยนะมีคุณหมออยู่ด้วยนะฮะ มีคนตายเพียบเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเอ่ออู่ช่างเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยไปแล้วก็ไปดูที่อู่ช่างกันนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างแล้วนะครับเซิร์ฟนี้ก็ลงแบบนั่นไงเรียบร้อยโอ้ตำรวจขับรถยังไงวะเนี่ยโอ้ไม่ขอโทษเลยตายตายตาย <laughs> โอเคนะครับ โอเคก็แต่งรถตรงนี้ใช่ไหมโอเคนี่เลยนะครับอันดับแรกก็ยังไงอ่ะซ่อมรถก่อนใช่ไหมเดี๋ยวค่อยซ่อมแล้วกันนะเดี๋ยวทำการเปลี่ยนสีอย่างเดียวแล้วกันเนาะ นี่นะครับเซิร์ฟนี้การเลือกสีก็ประมาณนี้เลยนะฮะถือว่าเท่เลยนะคุณผู้ชม โอเคก็สีแดงไปเสียประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ เฟอร์รารี่ต้องเป็นสีแดงนะฮะถึงจะดุ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับตรงนี้ภายในเมืองอ่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสถานีตำรวจนะสน.ก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับสน.เซิร์ฟนี้นะครับจะมาอยู่ตรงนี้นะโคตรสวยนะครับ map ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ map นี้นะ map สน.นะครับโอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเลเบลอ่าเลเบลก็จะอยู่ที่สนามบินทะเลทรายไปแล้วก็ไปที่นั่นกัน นี่เป็นไงเซิร์ฟนี้ก็ลงพวก map ต้นไม้ด้วยนะฮะเป็นไงสองข้างทางนะครับก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่เลยนะครับ เออไม่ lag เลยนะเซิร์ฟนี้นะครับระบบโคตรลื่นนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเลเบลกันแล้วนะครับไปแล้วก็ลงไปดูกันนะว่าโต๊ะ craft นะครับมีอะไรให้ craft บ้าง โอเคล็อกรถด้วยนะครับ ด้านซ้ายก็มีตู้เซฟอยู่ด้วยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตีอาวุธใช้เหรียญดวงซวยนะฮะ โอเคนี่เลยนะอันนี้ก็คือใช้เหรียญดวงซวยนะครับถ้าเกิดว่าเราตีแตกเราก็เก็บเหรียญเอาไว้นะฮะ อันนี้นะครับก็เป็นโต๊ะ craft อาวุธนะนี่เลยนะครับแล้วก็สามารถ craft อาวุธได้นะฮะโต๊ะ craft อาวุธ อันนี้ก็โต๊ะ craft ทั่วไปนะครับนี่ก็ตามนี้เลยนะผ้าคลุมห่อศพนะครับกุญแจตู้เซฟหน้ากากโจรนะครับบัตร craft อาวุธชั้นปีสองปีสามนะฮะ แล้วก็อันนี้นะเป็นโต๊ะ craft พิมพ์เขียวนะก็คือพวกบลูพินอ่าประมาณนี้เลย สำหรับงานที่ถูกกฎหมายนะครับภายในเซิร์ฟนี้มีอะไรให้ทำบ้างนะครับก็จะมีขุดอ่าคริสตัลนะครับมีจับนกตีกล่องดวงใจนะครับเก็บแตงโมฆ่าเสือนะเก็บกล้วยแล้วก็ฆ่าวัวเก็บฟักทองนะครับเก็บไข่มุกแล้วก็มีปลูกมะม่วงด้วยนะครับเก็บสตรอเบอรี่ตกปลานะครับแล้วก็มีเกาะล่าสัตว์ด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับสามารถไปล่าสัตว์ที่เกาะได้นะนี่เลยนะครับส่วนวิธีการไปนะครับก็จะมีสะพานนะฮะสะพานข้ามไปได้เลยนะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ขับรถนะยาวมานี่เลยนะครับข้ามไป ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันอีกหนึ่งอาชีพแล้วนะฮะก็ยกตัวอย่างตรงนี้แล้วกันนะ โอเคก็ปลดคาดเข็มขัดเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองนะฮะนี่ลูกฟักทองโคตรใหญ่คุณผู้ชม โอเคกด E เพื่อทำการเก็บเลยนะครับ อ่าได้มาแล้วนะครับก็ได้เป็นฟักทองนะครับกับฟักทองทอดนะครับ โอเคก็ตามนี้เก็บได้สูงสุดประมาณสามสิบอันนะฮะ โอเคครับก็เป็นบ้างครับกับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นั่นเองนะก็ชื่อเซิร์ฟมีชื่อว่าเกรียนCityอ่า roleplay เซิร์ฟแนว comedy ทั่วไปนั่นเองนะใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลของทางเซิร์ฟนะเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะโอเคก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะพลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนกันแล้วดูบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
เรา ลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก